ปัจจุบันการทำเกษตรอินทรีย์เป็นระบบการผลิตที่พลิกโฉมวิถีการผลิตแบบการใช้สารเคมี ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค รวมทั้งส่งผลต่อระบบนิเวศ มีต้นทุนที่สูงจากการใช้สารเคมี เกษตรอินทรีย์จึงเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรในการปรับระบบการผลิตแบบเดิม ให้เข้าสู่ระบบการเกษตรที่ให้ความสำคัญต่อสุขภาพของดิน ระบบนิเวศและผู้คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แพร่ เฉลิมพระเกียรติ มีเป้าหมายที่ต้องการให้มหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางของการศึกษาเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ จึงได้เริ่มโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรอินทรีย์ เพื่อเสริมศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิต ได้สร้างเครือข่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียง สุภลักษณ์สุวรรณคือเกษตรกรเครือข่ายที่ในอดีตทำงานเกี่ยวข้องกับการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชหลายชนิดต้องสัมผัสและสูดดมสารเคมีทำให้ได้รับปริมาณสารเคมีสะสมในร่างกายจำนวนมาก ส่งผลให้สุขภาพทรุดโทรมจึงได้หันมาให้ความสนใจในการทำเกษตรแบบปลอดสารเคมี และชักชวนเพื่อนเกษตรกรจัดตั้งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์
ไปฟัง เรื่องการยกระดับคุณภาพผลผลิต ให้เข้าสู่ระบบมาตรฐานสากลค่ะ ซึ่ง ด้วยความที่เรายังมีความรู้ เรื่องการยกระดับคุณภาพสินค้าไม่มากนัก คือเราเป็นแค่เกษตรกรทั่วไป แต่มาตรฐานที่เราใช้อยู่ บางอย่างอาจจะไม่ตรงกับที่เขาอยากจะยกระดับมาตรฐานให้เราไปอบรมไปศึกษากับ ของม.แม่โจ้นะคะ สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ 1 ได้รู้ค่ะ ได้รู้ว่าระบบที่เขาจะยกมาตรฐานสินค้าน่ะต้องเข้าสู่ระบบยังไง ต้องทำมาตรฐานตัวไหน แล้วเอามาทำยังไงกับแปลง ถึงจะได้เขาเรียกว่าได้รับใบรับรองมาตรฐานสินค้า อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ คือเราสามารถถอดบทเรียนให้กับน้องๆ หรือว่าสมาชิกในทีมของเราได้ ว่าผักแต่ละตัวคุณภาพสินค้าแต่ละอย่างน่ะ เราสามารถทำให้มันเป็นคุณภาพผัก เป็นอินทรีย์ 100% แล้วก็ยกระดับให้เข้าสู่มาตรฐานของสากลได้ค่ะ การทำเกษตรอินทรีย์นะคะ มันอาจจะยาก อาจจะเหนื่อยหน่อย แล้วก็อาจจะต้องใช้ความขยัน ความอดทน การดูแลผักอย่างสม่ำเสมอค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าผลที่คุณได้รับก็คือ สุขภาพที่ดี แล้วก็คนที่เรารักอยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ
วิริยะแสนอุ่น หรือน้องยังเกษตรกรหนุ่มวัย 34 ปี ที่ลาออกจากงานประจำในกรุงเทพ เพื่อกลับมาดูแลพื้นที่การเกษตรของครอบครัว ไร่ไออุ่น คือพื้นที่ที่มีโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริเป็นต้นแบบในการเปลี่ยนดินเสื่อมให้เป็นดินดี เหมาะแก่การเพาะปลูก
แรงบันดาลใจนะครับจุดหนึ่งของลูกผู้ชายที่ได้มายืนอยู่บนผืนแผ่นดินนี้คือการได้กลับมาผืนแผ่นดินเกิด เพื่อมาได้สานต่อโครงการเกษตร ผืนแผ่นดินที่พ่อแม่สร้างไว้ อีกทั้งแรงปณิธานที่ว่าทำให้ผมมาจุดประกายทำเกษตร อินทรีย์แบบไร่นาสวนผสม คือการได้เข้าร่วมในโครงการ พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 โครงการช่างหัวมัน เป็นจุดประเด็นในการบริหารจัดการเรื่องดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ การบริหารการจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้มีผลต่อการทำชีวิต ของเกษตรให้ยกมาตรฐานให้สูงขึ้น จุดนี้ทำให้ผมก้าวมาอยู่ในจุดของเกษตร ถือว่าเป็นระดับแนวหน้าของตำบลและจังหวัดด้วยในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายของเกษตรอินทรีย์ในจุดนี้ครับ
ภายในไร่แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน มีพื้นที่นา พื้นที่สวน เลี้ยงสัตว์ ขุดสระน้ำ เพื่อใช้แหล่งเก็บน้ำ ถึงแม้ว่าพื้นฐานความรู้ทางด้านเกษตรจะมีไม่มาก แต่ด้วยความเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ และศึกษาด้วยตนเองมาโดยตลอด จึงทำให้ประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นการทำเกษตรอินทรีย์ จนได้รับรางวัลมากมาย อีกทั้งยังได้เป็นเครือข่ายประสานงานในจังหวัดแพร่ เพื่อให้คำแนะนำในการทำเกษตรอินทรีย์
ในส่วนของ ไร่ไออุ่นหรือว่าไร่นาส่วนผสมนี่นะครับ ก็จะมีการผสมผสานทั้งด้านเกษตรนะครับ ด้านการปลูกข้าว ไม้ผล ไม้ยืนต้น ผลไม้ต่างๆ พืชผักสวนครัวครับผม จากการได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้ความรู้ และได้บทบาทในการเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หัน ชีวิตมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อส่งเสริมการใช้ชีวิตแบบมีความยั่งยืน ได้ผลประโยชน์จากการร่วมกับแนวร่วมเกษตรอินทรีย์คือได้มาปรับการใช้ เกษตรกรรมยุคใหม่คือการบริหารดินน้ำและต้นพืชให้อยู่ในระบบในขอบเขตของการจัดการแบบมี ความ ปลอดภัยในชีวิตคือการกระทำ การเกษตรแบบอินทรีย์โดยไร้สารพิษคือมีทั้งด้านการนำ ดินมาปรับปรุงใช้ให้เกิดประโยชน์การบริหารพืชให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นในระบบแบบอินทรีย์ที่มีการครอบคลุมแบบทั่วถึงครับ
เป็นเวลา 11 ปี ที่คุณอัมพวันรุ่งเรืองเลิศได้หันมาทำเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบผสมผสาน จากสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรง ป่วยง่าย จึงหันมารับประทานผักที่ปลูกเอง โดยไม่ใช้สารเคมี ส่งผลให้สุขภาพดีขึ้น อีกทั้งจากประโยคที่เคยได้ยินมาว่า ข้าวที่ปลูกโดยใช้สารเคมีนั้น เราไม่ได้กิน เราปลูกขายก็ช่างคนกินเขาปะไร ขอให้เราได้เงินทำให้ตัวเองรู้สึกเสียใจ และเกิดแรงผลักดันให้ทำการเกษตรอินทรีย์แบบจริงจัง และได้รับการสนับสนุนทางด้านองค์ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ จนทำให้ประสบความสำเร็จในการเป็นเกษตรกรเครือข่าย
พืชหลักก็เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าว เป็นกระเทียมเจ้า ข้าวอินทรีย์ กระเทียมอินทรีย์ แล้วก็มีไก่ ไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง มีหมู มีปลาเจ้า เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเจ้า อย่างน้อยเจ้าบ้านก็ได้ความรู้มากมายเนาะ เพราะว่าอย่างส่วนตัวข้าเจ้าอะไปอู้บางเตี่ยนี่ เจ้าบ้านบ่เจียด 100% นะเจ้า อย่างหมอแม่โจ้มาก็มีส่วนที่ว่าอย่าดึงเจ้าบ้านมา เจ้า อยากจะรณรงค์ให้เจ้าบ้านทำเกษตรอินทรีย์หนักกว่านี้อีกนะเจ้า อย่างน้อยก็ดีต่อสุขภาพอย่างนี้เจ้า แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ อยากให้แม่โจ้เข้ามา อบรมบางสิ่งบางอย่างเจ้าบ้านเปิ่นบ่ฮู้ 100% นะเจ้า อย่างเจ้าก็ บ่ฮู้ 100% อีเนาะ ก็อยากจะได้ความรู้บางส่วนจากเปิ่นพ่อง
ศูนย์เรียนรู้ไร่นาสวนผสม น้ำครึ่งแก้วของคุณชนะภพไกรศักดิ์หรือนายกต่อย สื่อความหมายถึงการพร้อมที่เปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลานำมาสู่การทำเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกข้าว เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู ซึ่งล้วนเกื้อกูลกันโดยอาศัยหลักปลูกเพื่อกิน เหลือก็เผื่อแผ่ จากพื้นที่ 18 ไร่ที่ในอดีตให้เช่าเพื่อทำนาใช้ทั้งปุ๋ยเคมีและยาฆ่าหญ้าแต่ได้ผลผลิตน้อยไม่คุ้มทุน จึงหันหลังมาทำเกษตรด้วยตนเองบนพื้นที่ และได้ชักชวนชาวบ้านเข้าร่วมอบรมเพื่อหาความรู้สามารถสร้างผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างยั่งยืน จากการเป็นเกษตรกรนักคิด ผสมผสานการเกษตรหลายด้าน จนเกิดเป็นเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นเครือข่ายในการให้ความรู้อีกด้วย
ได้องค์ความรู้จากมหาลัยแม่โจ้เนาะที่มาถ่ายทอดแล้วถ่ายทอดวิธีการทำแล้วก็ ส่งเสริมองค์ความรู้ส่งเสริมต้นไม้นะฮะการปลูกมาเทสดินว่าเหมาะสมปลูกกับดินประเภทไหน ส่วนที่ได้จากแม่โจ้ที่นำมาใช้ปัจจุบันนี้ก็คือปุ๋ยแม่โจ้ไม่กับกองแล้วก็ ต้นปลูกข้าว ข้าวเหนียว แม่โจ้2อยากให้มหาลัยแม่โจ้มาดูและดูทุกภาคส่วน ชื่อไร่นาสวนผสมเราก็บอกแล้วว่าน้ำครึ่งแก้วน้ำครึ่งแก้วก็หมายความว่า มันไม่เต็ม เรามาสามารถเติมความรู้ได้ตลอด
<laughs> คุณมนูกาญจนะ หรือลุงมนู เกษตรกรตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ผู้เคยหลงทางกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นพืชรายปี ผลผลิตไม่แน่นอน มีความเสี่ยงสูง และใช้สารเคมี ลุงมนูได้รับแรงบันดาลใจจากการไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้น้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ โดยทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์หลายชนิดในพื้นที่เดียวกัน หมักปุ๋ยอินทรีย์ และทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงไว้ใช้เอง จากการปรับจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นแบบผสมผสาน ช่วง 2 ปีแรก ผลผลิตมีจำนวนลดน้อยลง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น จากความสำเร็จที่ได้รับดังกล่าว จึงได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเปิดให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดแพร่
เมล็ดผลก็คือว่าส้มเป็นอาชีพหลักเนาะต่อไปก็มะนาว เป็นรองลงมาคราวนี้ก็พืชผลอยู่ในนี้ทุกชนิดเลยครับพืชกินเจ้ากินค่ำกินประจำวัน อยู่ในพร้อมเลยครับปูปลากุ้งกบไก่ หมอวิโจเนี่ยเปิ่นจะได้แนะนำ ทำอย่างใดให้ว่าประหยัดลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้ครับทางผมเนี่ยก็คือว่าผมก็พยายามทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์มาหลายปีแล้วครับแล้วก็น้ำหมักไล่แมลงไอ้ตัวนี้ลดต้นทุนอย่างมากเลยครับเกษตรอินทรีย์ มันทั้งคนกินแล้วก็ทั้งเจ้าของสวนเนาะทำก็สบายโดยบ่มีสารเคมีครับที่ว่าผมทำนี่สารเคมีบ่มี
จากการที่เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ เฉลิมพระเกียรติทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ มีความพร้อมในการทำการเกษตรด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ ส่งผลให้เกิดความมั่นคง และยั่งยืนต่อสุขภาพของดิน ระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม และผู้คนในสังคม